สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ เอ้า
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้อง
นี่ก็มากับลูก
มาหากบคือเก่าแหละค่ะ เอ้า เปิดตัวแหลกแหกหมานก่อนมื้อนี้มากับยายอาจตะเพ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะคอยไปทักทายเรา อันนี้ดิ
เห็นแล้ว
ตินสักขยงออกมาได้บ้างแดดเนี่ย ตัวแรกแหกหมานค่ะ อุ้ยกำลังแทกง่ายพี่น้อง นี่
มาแล้วค่ะพี่น้อง
บัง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 
มันบังมันขยุด
เอาจับเลยแม่
นี
อุ่
ก้บตัวใหญ่ๆเอ้ย้
ย อุ ยตัวงามค่ะค่ะพี่น้อง
ตัวงามตัวใหญ่
ไป หมาหรือบ่หมานกับไปหลุนไปชมน้ำกันค่ะ แต่อย่าเราหมานแล้ว แต่จะเก็ตแปดโตไม่ใช่โตงามๆมาสวยค่ะอย่าตาเพียงสายหล่อ
ดีค่ะ
ตาเพียงสายอันมือนี้เราบ่สายเสมอเด้ <laughs> เอาได้สายเสมอ
เราสายเสมอก่อนจักมือ
โอ้ย หมานค่ะพออัน พอใหญ่สายเสมอ โอ้ย เราก็ได้กล้าพ่อมาของสิบโมงนี่ค่ะสิมานบบุนี่ยายอาตะเพียงได้แต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอุ้ยงามคัก ไป
นี่เห็นบ่ห้อยมัน
ไปหลุนไปชมน้ำกัน
นี่ห้อยมัน บัวห้อยมันนะห้อยกับผู้
เห็นแต่ห้อยกบ
ห้อยแล้วเนาะ ห้อยอีหลีเหลียว
อย่ายางยำติล่ะ เขา
เอาก็ว่าอีหลีก็
จะไหน
แม่นบ่ ออก
ออก
ออก เบิ่งให้บักไง
อุ้ยให้บ่
ไงบักไงนี่ล่ะ
เขาว่าไงบ่แม่นให้
โอ้ย
ให้
บอกผิดบอกไม่
เอา สิทันตะเพ่งหยาดบ่เด้อบัดนี้เด้อ
มันมัน
กะโตซ้ำซ้ำมงหนึงนี่หาโตกับพ่อแล้วเนาะกลับเฮือนเลย
เมียน
เออ
เอาเลยมันสิอยู่นานเลยยาย
ขัน ถ้าพี่แตนนี่เก้าบับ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 เลยเด้นี่ มือเพิ่นดอก
เขาเขาว่าเป็นหรอก
อืม อีหยังอะ พอแล้วนะ อ้าวแต้มท้องมาแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยอยู่ไกลๆกันนี่เอง
มันหมอเด้อ
มันหมอบติ
เดี๋ยวมันเพื่อเออ
ไห บ่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดหัวหน่อยเด้อ นี่โอ้ตัวงามค่ะพี่น้องคือเก่าจับเลยแม่ นี่หายหงายท้องแล้วเพิ่งบ่เห็นท้อง อ้าวแต้มสองมาแล้วค่ะอุ้ยตัวงามคือเก่า
ดี
เนาะ
แล้วมันหอยอยู่
เพื่องบอกยางหนาเพิ่นผัดอยู่บัดนี้ สองแต้มแล้ว จะปล่อยกบเด้
สองโต
ว้า รุยต่อรุยต่อ
บ่ มันจะเกียร์มันเดี๋ยวน้ำเพื่องนี่นะบ้านมันแลนออก
แล่นออกมาจากกองเผือง
มันเหตุเกียร์มันก็เป็นมันก็แลนออก
เพืองมันหนาลังเทืองกลับไปน้ำเพืองไหนเวลาเราเขียนเนาะ
เพื่องมันบ่เห็นเลยมันยังทำบ่เดียวเห็นเสื้อก่อนมันมันออกมันน้ำเพื่อง มันเกียร์มันก็มาน้ำเพื่องแล้วตาบ่ดีเนาะ ตาเย็นเอง ตาบ่ไว้คือกบ
นั่น
นี่นี่เพ่เพ่
ญาติพ่ออีกแล้วว้าย ไข่
นี่
อุ้ยหมูจูคูอยู่พี่
ตัวใหญ่ตัวงามเลยนี่
ตัวบอกยังไงถอยแม่
เออโอ้ตัวใหญ่เนาะอี
อุ้ยคูรูอยู่ยะ อุ้ยหมันหมันหมันยาดหมันหมัน
มันนี่แมบแมบอยู่ซื่อๆเลย
เอิงยาดหมันอีกแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยคูรูอยู่
มันอยู่ทั้งเครื่อง
ตัวบอกใหญ่หนึ่ง ที่เคียบออกบักตะเพ่ง งามค่ะ
ลีลาสาบ่ได้เลย
ยาได้น้ำไหลเด้
ลีลา ลีลาจังสิว่าเพิ่นเต้นอยู่ประมาณ
อ้าวจับเอา
มัน อุ้ย
เฮ้ยหมานขากเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง บุญไหว มาได้ตัวหน่อยตัวใหญ่หายซ้ำ
เป็นไงหายแล้วโอ้ยบ่ทัน
โอ้ยบ่ได้ทายดอกพี่น้องคุบกบใหญ่เอาเอาตัวหน่อยก็ได้ค่ะมาแต้มสาม
หมองเลย
เอ้ย ไว้แม่ไปเมียน เปียกเวิร์ดคุ้มไรคุ้มกบมันอยู่ไก่น้ำกับพี่น้อง โอ้ย คุ้มหัวตาเพ่งก็ยังบ่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ย เสียดายเด็กกบตัวใหญ่หนึ่ง
แล่นออกน้ำเชื่องอะไร
ด้าปื้อๆเลยได้ตัวองหนึ่งนั่นน่ะ
แล่นออกน้ำเชื่อง มันต้องเชื่องกับคนมัน
อู้
ขั้วหากับแล่นถูกออกมาเห็นข้างหัวมันอยู่
เอาอย่างน้อยๆเขาก็มีแต้มที่สามค่ะ
เชื่อจะถึงมันก็ออกมัน
ขันหาในน้ำน้ำเคลียร์ทั้งโขกน้ำพี่น้อง
หมอไปที่ไหนหัวดูมันหมอเลย เจ้าหน้าจังเลยแต่ก็ยังงงเลย
เกียร์เกียร์ติดโต้มันนำ
เคลียร์ถือโต้มันก็ไปเลยแล้ว
แล่นถูกออกมาเลย
โอ้ยปลาคอ มองหันเท่ากับสิกำถือปลาคอล่ะตาพี่
เชื่อสิว่า
มันโมแมนขากบ
ได้เครื่องมันบ้า โอ้ยมันไปยันใกล้ๆดอกน้ำเลยมันลอยไปแล้ว
บอหาขันเอาตัวใหม่ เกียร์พอกำลังลงไง อยู่ในต้มเด้อค่ะนี่ นี่โอ้ย ขี้ต้มอีหลีหลัวเลยเปื่อนเบิด มาแม่มาใส่กู
เอามาล่าง โอ้มันจะอยู่ตลาด
มันโลม แตบได้ละนี่แตบซี่ เอ้า ยังไข่อยู่
นี่มันอยู่ในกล้องนี่บ่กบนี่
ลองเบิ้ง
เอาเขี้ยวว่านี่
แตบสี่หรือแตบสาม เอาละกบหายไปไหนตัวหนึ่ง
นี่เต็มที่
โอ้นั่นดิเอ้า ใส่ ตีเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเหี่ยวใส่ <laughs> เอาหมานหมานหมาน
ไผเกี่ยวมีใส่
อยู่นั่นล่ะ
เกี่ยวคือเด็ก
นี่
ฮะ
นี่
เกี่ยวคือเด็ก
เพิ่งห้อยอยู่นี่อยู่ใต้ท้อง เปิดห้อยเก่าเขาเปิดไว้ตอนนี้ก็มาหอนเหือนแล้วค่ะ ไปหัวสิบโมงก็ เปิดข้าวเดียวก็มาเหือนเนาะพอได้กินได้ยากอยู่ค่ะนี่ ได้กบ สีโตตัวหาปล่อย <laughs> ใส่คุบจนว่าตัวใหญ่ตัวงามอยู่ค่ะโตกำลังงามๆเนาะ กำลังพอกินพออยาก หาพออันนี้เนาะค่ะพอหอมปากหอมคอเพราะว่ามัน ออกสวยอะโผดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะ